ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto CRAZE ช่องรีวิวรถยนต์อันดับหนึ่งในประเทศไทยที่นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์ระดับโลก รถซูเปอร์คาร์สุดหรูและนวัตกรรมแห่งอนาคตหากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตาม Auto CRAZE เพื่อไม่พลาดการรีวิวล่าสุดจากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในสุดยอดไฮเปอร์คาร์แห่งยุค นั่นคือ 2026 Bugatti Centodieci รถยนต์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างมีเอกลักษณ์เพื่อรำลึกถึงตำนาน EB 110 และแสดงถึงที่สุดของวิศวกรรมยานยนต์ Bugatti Centodieci 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือผลงานชิ้นเอกที่ฉลองประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของบูกัตติครบรอบ 110 ปีดีไซน์ภายนอกเน้นความล้ำสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายของ EB 110 ด้วยเส้นสายทรงลิ่มที่เฉียบคมและการออกแบบด้านท้ายที่โดดเด่น มาพร้อมไฟท้ายแนวนอนปีกหลังคงที่และดิฟฟิวเซอร์หลังที่สะท้อนถึงพลังความแรง ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ W16 ขนาด 8.0 ลิตรแบบ quad turbo ที่ให้กำลังถึง 1,600 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง 2.4 วินาที และถึง 200 กิโลเมตรใน 6.1 วินาทีความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ 380 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อความปลอดภัย ตัวรถถูกออกแบบให้เบาและแข็งแรงด้วยโครงสร้างคาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุน้ำหนักเบาระดับไฮเอนด์ ระบบแอโรไดนามิกถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมด มีช่องรับอากาศขนาดใหญ่ด้านหน้า และฟินตรงกลางหลังคาที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพเมื่อใช้ความเร็วสูง ระบบ Aero Active สามารถปรับตามสภาพการขับขี่เพื่อให้ได้สมดุลของแรงกดและแรงต้านลมที่เหมาะสมที่สุด ภายในห้องโดยสารของ Centodieci ผสมผสานความหรูหราเข้ากับการออกแบบที่เน้นสมรรถนะ เบาะหนังแท้ตะเข็บเย็บมือและวัสดุพรีเมียมทั่วทั้งห้องโดยสาร พวงมาลัยทรงสปอร์ตหน้าจอดิจิทัลและคอนโซลกลางที่ออกแบบอย่างมีศิลปะ เสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์ แป้นเหยบอลูมิเนียม และแสงไฟล้อมรอบที่ให้ความรู้สึกทันสมัย เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับได้อย่างมั่นคงในขณะเข้าโค้งแรงๆพร้อมความสบายในการขับขี่ระยะไกล Centodieci จะถูกผลิตเพียง 10 คันทั่วโลกเท่านั้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถที่หายากและมีคุณค่าที่สุดในวงการยานยนต์ รถแต่ละคันจะถูกประกอบด้วยมือที่โรงงานของบูกัตติในเมืองโมโลเชม ประเทศฝรั่งเศส และเจ้าของสามารถปรับแต่งทุกรายละเอียดตามความต้องการ ทั้งสีรถวัสดุและการตกแต่งภายในอย่างละเอียดที่สุด ด้านความปลอดภัยและเทคโนโลยี Centodieci ก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมระบบกันสะเทือนแบบแปรผัน เบรกเซรามิกสมรรถนะสูงโหมดการขับขี่หลายแบบและระบบควบคุมเสถียรภาพขั้นสูง แม้จะถูกออกแบบมาเพื่อความแรงสูงสุด แต่ก็ยังมีระบบอินโฟเทนเมนต์และนำทางที่ครบครันเพื่อใช้งานจริงได้ ในประเทศไทยบูกัตติ เซ็นโตเดียนชีถือเป็นความฝันสูงสุดของผู้ที่หลงใหลในยนตรกรรมระดับโลก ด้วยจำนวนที่จำกัดและความพิเศษในทุกมุมมอง มันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งสถานะและความล้ำหน้า ไม่ใช่เพียงรถสำหรับคนทั่วไปแต่มันถูกสร้างมาเพื่อผู้ที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในโลก Auto CRAZE ภูมิใจนำเสนอรถระดับตำนานคันนี้แก่แฟนๆทุกคน ขอบคุณที่รับชมรีวิว Bugatti Centodieci 2026 จาก Auto CRAZE Thailand หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดพิเศษในอนาคต เราจะกลับมาพร้อมคอนเทนต์ใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจอีกครั้งเร็วๆนี้ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า